กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาว YouTube มื้อนี้บ่าวโชค พาสิงโตกับพูม่ามาเล่นสวนครับ มาเที่ยวสวน มาหาเก็บผักครับพี่น้อง หาเก็บผัก ไปไว้ ผักก็เป็นผักในสวนเจ้าของเองนี่แหละครับ สวน ปลูกไว้แน่บ่ปลูกไว้แน่มันเกิดตามธรรมชาติแน่พี่น้องเอ้ย มาฟันเอากล้วย มาสวนมื้อนี้ก็ได้กล้วย เคี่ยหนึ่งบักพริกตำแก้ว อันนี้เก็บไปฝากพี่ฝากน้องดอกนี่ผู้ใดเป็นแม่ค้า บักตาล ผักตำนิน ใบสะเพราข่า ยานาง ผักสะเดา บักกอก ตะไคร้กฐิน ผักขมพี่น้อง พอได้กินเด้ เก็บไปแค่นี้ก็กินบ่หมดแล้วล่ะ เก็บไปลวกเนาะโอ้ เก็บไปลวกเลยเฮ็ดพริกเผาครับพี่น้องตำแก้วพริกดิบเขาเนี่ยตำแก้วพริกดิบ หากินแบบสบายๆหากินแบบบ้านๆเฮา กินแล้วเหลือครับ เงินเหลือ บ่ต้องไปซื้อเขา ให้อยู่เอากินน้ำเอ้ย พูม่าสิงโตกินน้ำ เออเอาฮ้อนแล้วหมาก็ได้ หมาเมื่อยแล้ว เอาพูม่ากินน้ำไหม สิงโตอิ่มยัง แม่นมึงกินหรือมึงเลียวันเท่านั้นนะ เอานี่หมอนี่ก็อยากกินเห็นหมอนี่กินก็อยากกินน้ำเอา เอาพูม่าไหม จะกินหรือว่าจะเลียกินด้วยความจริงใจหน่อยสิ เอา ทั้งกินทั้งนอนนะมึงนี่เนาะ หลับตาให้หยังมันเถอะ ว่าเป็นหลับติปะนี่ ว่าเป็นนอนหลับติปะนี่เอาอิ่มยัง กินด้วยความจริงใจจักหน่อยเนี่ยอย่าห่วงนอนหลาย เอา ทั้งกินทั้งนอนหลับแล้วมึงบัดนี้ มืนตาอยู่ด้วยล่ะ ว่าแต่นอนหลับแล้วเออนั่นน่ะเอากินดีๆกินดีๆ ปั๊บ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  เขาสาวแก้วให้ คือบ่ยกแก้วกินโลด ปั๊บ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  อิ่มแล้วอิ่มยัง บัดอิ่มมันมึน ตาแล้วเอาสิงโตอีกไหม เอาละพี่น้องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโชคให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ บ่าวโชคก็ขอบคุณหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้แฟนบ่าวโชคมีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนา ไปทางใดก็ให้ได้เงินได้ทอง เดินทางก็ให้ปลอดภัย ห่างไกลโรค ห่างไกลโควิดเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ กราบขอบพระคุณอย่างมากเลย